รู้หรือยังห่างไกลสายตา แม้ว่าเธอผ่านมาทุกวัน อยากให้เธอรู้ ว่าหนึ่งคนที่ไม่มีความสำคัญ อยู่ตรงนั้นเพื่อรอคอย รักที่เธอไม่เคยต้องการ แม้เวลาจะนานเท่าไหรถ้าหากเธอเกิดเหงาและบังเอิญไม่รู้จะคิดถึงใคร ให้เป็นฉันได้ไหม ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอ ถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ ให้เป็นเพียงแค่คนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงกัน อย่างน้อยคงมีสักวันที่เธอจะหันมามอง แม้ไม่ใช่ที่หนึ่ง ถึงห่างไกลที่สอง ก็ไม่เคยเรียกร้อง ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รัก อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ยังหวังให้เป็นพรุ่งนี้ทำได้เพียงแค่นี้แล้วก็เรื่อยไป อาจจะไม่ได้ความรัก แค่คอยเธอคิดถึงก็ดีใจ จะขอมากไปไหม แม้ไม่ใช่ที่หนึ่ง ถึงห่างไกลที่สองก็ไม่เคยเรียกร้องขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รักเธอ
ไม่เข้าใจเลยว่าเวลากั้งมา ทำไมแฟนคลับของเราสามคนต้องกรี๊ดดัง
เออกี้ตั้งแต่แก่กั้ง
พ่อพ่อเหอะเอ
ขอบคุณแฟนๆของพี่ๆสามคนด้วยนะครับ
อ อ่า
อ๋อสุดยอด
นี่นี่ปกติเราจะเห็นกั้งเนี่ยจะแบบออกออกลีลาในการเต้นออก
ออก step
ใช่
สเต็ปเต้นเพลงเรือแต่นี่มันมันมาแนว
เล่นครับ
soft soft เนี่ยมันรู้สึกว่ามัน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 เปลี่ยนแล้วไหม
ครับก็ก็บรรยากาศแปลกไปธรรมดาขาเราจะชันทำงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เออ
แล้วก็ feel มันก็เปลี่ยนครับเพราะว่าอันนี้คือเราต้องใช้อารมณ์มากขึ้น
ครับ
ครับผมใช้อารมณ์มากขึ้นด้วย แล้วก็คือตอนนี้คือใช้ inner นำครับผม
ครับ มันไม่สามารถเต้นแบบช้าๆได้เหรอ
ไม่ครับ
จะแบบว่าค่อยๆนิดนึง
ตาเนี่ยหันมาเท่ๆ
แต่มีออก step อยู่อะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆมันได้ครับแต่ว่าคืออันนี้ต้องให้ติดตามใน
อ่า
MV
อ่า
ครับผมเพราะว่าใน MV ก็จะเต้นด้วยครับถึงเป็นเพลงช้าก็เต้นครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ติ่งของคุณนี่ดีดีตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะฮะ
โอ้โห
เป็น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 แฟนคลับที่ขยันมาก
ใช่
เนาะเนาะ
ใช่
เอ้ยแต่ล่าสุด
ครับ
เห็นมีแบบว่าไปถ่ายแบบโชว์ ให้สาวๆกรี๊ดในหนังสือเลยนะ ใหญ่เลยอะ
ขอดูภาพหน่อยสิเรามีภาพไหมสุดสัปดาห์
หนุ่มหน้าถอดครับ
หนุ่มหน้าอะไรนะ
หนุ่มหน้า
ไหนกั้งอยู่ไหนอะ
คนซ้ายบนครับหน้าซ้ายครับ
โอ้ย
เฮ้ยมีซิกแพคด้วยเหรอ
นี่ครับ
โอ
โอ้ยดูเห้มือนผอมๆจริงๆโอ้โห
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เนี่ย
นมชมพูเลยอ่ะ
เออ
ของกั้งป่ะ ใช่ สีนั้นได้ข่าวว่าดำนะครับไม่นม
เออไม่ใช่ชมพูตาเบลอร์นะเบลอร์
เป็นยังไง feedback ดีไหม
ดีครับค่อนข้างดีมากฮะก็ก็เราเรามีโอกาสได้ฟิตฟิตอยู่ช่วงหนึ่งครับ เพราะว่า
นะครับ
อ๋อฟิต
พอรู้ว่าต้องถ่ายเราก็ฟิตเลย
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ฮะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ในอินสตาแกรมนี่กั้งจะโพสต์ภาพเป็นแคปชั่นภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นเพราะอะไร
ครับ อ่ากั้งเคยอยู่ญี่ปุ่นครับอ่าคุณพ่อเป็นนักการทูตแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นฮะ
อ่า
ก็คือพูดญี่ปุ่นได้
ตอนเด็ก ใช่ครับอยู่แบบปหนึ่งถึงปสี่ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เลยก็เลยเหมือนมีเคยเคยมีแฟนคลับญี่ปุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยเหมือนเขียนไปด้วยเพราะว่าพอไม่เขียนแล้วเขาเหมือนแบบว่าคอมเมนต์เข้ามาว่ามันไม่
ครับ
น้อยใจอย่างเงี้ย
เขียนอะไรอย่างงี้ใช่
ตอนตอนนี้
ป่ะ
ครับ
คุณพ่ออยู่กับกระทรวงไหมครับ
อยู่ครับ
ตอนนี้โพสต์อยู่ที่
ตอนนี้ตอนนี้อยู่อ่าบังคลาเทศแล้วก็ดูแลอ่าภูฏานครับ
อ่า ได้ไปเยี่ยมบ้างสิ
ได้ครับเพิ่งเพิ่งไปนี่ครับภาพภูฏานเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อ
ภูตานได้ไปแล้ว โอ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
ด้าน้ขวา ครับผม
นะ สวัสดีฝากสวัสดีคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับอ่ะ
ได้ครับ
ให้ฝากผลงานเป็นภาษาอะไรดีแล้วแต่
อ่า
ไทยแล้วกัน
ไทยก็อ่าไทยได้ครับผมก็อ่าตอนนี้นะฮะเมื่อกี้ฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมเพลงช้าเพลงแรกครับผมชื่อเพลงว่าขอเป็นคนสุดท้ายนะฮะก็เพลงนี้นะครับผมทำอย่างเต็มที่ฮะแล้วก็ MV ฮะจะปล่อยเดือนหน้าแน่นอนครับงั้นก็ขอฝากเพลงนี้ฮะขอฝากเพลงนี้แบบทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยอดครับกั้งครับ
เอาละครับขอบคุณครับคุณก้างวรกรเต็ม
ครับผม
ขอบคุณ
คุณของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอ่อช่วงหน้าเรามาพูดถึงสัญลักษณ์ฮิปปี้เลยไม่รู้จะชูได้หรือเปล่าตอนนี้ Mockingjay มันหมายถึงอะไร
เกิดอะไรขึ้นครับผม
ทำไมคนถึงพูดถึงเยอะเหลือเกินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บ
มากครับครับเพราะว่าการเป็นพี่น้องที่นั่นที่นั่นเหมือนกัน
ถ่ายรูปค่ะ
ใช่แล้ววันนั้นตอนนั้นจำได้ว่าถ่ายรายการแล้วเจอพี่ที่
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะอุ้ยอยากถ่ายรูปกล้องพี่มั่มด้วยค่ะกล้องพี่มั่ม
ขอบคุณค่ะ
กล้องพี่
ห้องช่างผมด้วยค่ะ
ว้าย พี่กล้อง
ใช่ มันถ้าใครชูแล้วมันจับอ่ะ ใครชูแล้วมันจับ
แล้วก็เราต้องจริงๆคือถ้าถ้าไม่ได้
นี่วูดดี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องครับเจอกันครับ
ขอบคุณนะคะ
บอกคุณ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับแหมนี่ใส่ทองใส่ทอง
มันลงก็ต้อง
ของของพี่กั้งก็มีก็เอามาใส่สิคะ
เท่าไหร่นะ อะไรครับ
พี่เก๋ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวครับ